สวัสดี
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเกมนะคะ
วะ แม่แหม่มนะคะวันนี้เรามาอ๋อพอดีพี่แหม่มก็ซื้อหนังสือได้หนังสือให้น้องเกมน้องเกมอ่านได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
ลองดูซิชอบไหมชื่อ
หนังสือดิสนีย์นะคะ
มีสองเล่มนะคะแล้วก็มีหนังสือนี้อีก
โซเฟียค่ะ
นี่อะไรหนังสืออะไร
โซเฟีย
โซเฟียอ่านชอบไหมลูกไหนลองอ่านให้เพื่อนๆฟังดูซิ
ค่ะ ซินเดอเรลล่านะคะ ที่
อ่านหนูอ่านซินเดอเรลล่าให้เพื่อนๆฟังซิ อย่ามา
กาลครั้งหนึ่ง
อย่ามานี่เออ
มานานแล้ว มีเด็กสาวชื่อซินเดอเรลล่า เธออาศัยอยู่กับแม่เลี้ยงใจร้าย และพี่สาวสองคน วันหนึ่งครอบครัวของเธอได้รับเชิญไปงานเต้นรำในพระราชวัง
โอ้โห
ซินเดอเรลล่าอยากสวมชุดราตรีตัวเก่าของแม่ ไปงานมาก แต่เธอต้องทำงานบ้าน ทั้งวันจนไม่มีเวลาซ่อมชุด
อือหือซินเดอเรลล่าสวยมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ดูพี่เลี้ยงสองคนสิคะ
อ่า
นี่นะคะ พี่เลี้ยงไปกระชากเสื้อของซินเดอเรลล่าค่ะ
อืม
โชคดีที่มีนกน้อยและเจ้าหนูเพื่อนรักของเธอช่วยกันซ่อมชุด ให้ จนสวยงาม ได้ แต่พวกพี่สาวใจร้ายกลับมา
หนูเหยียบมาอีกอืม
เจอพอดี ด้วยความอิจฉาพวกเธอจึงฉีกชุดเต้นรำของซินเดอเรลล่าขาด ซินเดอเรลล่าเสียใจมาก จึงวิ่งเข้าไป ในสวนแล้วร้องไห้ ทันใดนั้นนางฟ้าแม่ทูนหัว ก็ปรากฏกายขึ้นเธอมา
เพื่อ
เพื่อช่วยเหลือหญิงสาวผู้น่าสงสาร
โอ้โหซินเดอเรลล่าน่าสงสารมาก
ใช่ค่ะ
อ่ะหนูนั่งดีๆนั่งบนนี้ หนูเหยียบมาอีก
องค์สู้ ด้วยเวทมนต์แห่งข้า นางฟ้าไล่มนต์พร้อม สะบัดไม้กายสิทธิ์ทันใดนั้นเอง ซินเดอเรลล่าก็อยู่ในชุดราตรีแสนสวยและ สวมรองเท้าแก้วเธอพร้อมไปงานเต้นรำแล้ว แต่นางฟ้ามีข้อแม้ นั่นก็คือทันทีที่ถึงเวลาเที่ยงคืน เวทมนต์จะสลาย
อู
ไป้ทันที
ห้ามกลับก่อนที่ห้ามกลับหลังเที่ยงคืนใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเวทมนต์จะสลายหายไป
โอ้โห โอ้โห
ที่งานเลี้ยงในพระราชวัง เจ้าชายทรงขอซินเดอเรลล่าเต้นรำ
โอ้โหมีเจ้าชายด้วย
ทั้งสองเต้นรำด้วยกัน ตลอดคืนและตกหลุมรักกัน
โอ้โหรักกับเจ้าชายด้วย
ใช่ค่ะ ซินเดอเรลล่าเต้นรำกระทั่งได้ยินเสียงนาฬิกาบอกเวลาเที่ยงคืน
อ่ะ
เที่ยงคืนเวทมนต์ใกล้สลายแล้ว เธอรีบวิ่งออกจากงานเต้นรำทันที แต่แล้วเธอกลับทำรองเท้าแก้วข้างหนึ่งหล่นไว้
โอ้โห
หลังจากคืนนั้นเจ้าชายก็ทรงตัดสิน พระท่านว่า
ตัดสินพระทัย
จะ พระทัยว่า จะ
อาทิตย์อภิเษก
อภิเษกสมรส
หญิงสาว
หญิงสาวที่สวมรองเท้าแก้วข้างนี้ได้ พี่สาวทั้งสองพยายามจะสวมรองเท้าให้ได้แต่รองเท้าพวก
แต่เท้า
แต่เท้าของเธอ ใหญ่ เกินไป จนทำให้รองเท้าแก้วข้าง
นั้นแตก
นั้นแตก
โห
โชคดีที่ซินเดอเรลล่ายังเก็บรองเท้าแก้วอีกข้างหนึ่งได้ ไว้
อืม
ใน ไม่ช้าซินเดอเรลล่าก็ได้แต่งงานกับเจ้าชายและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป
เย้ ซินเดอเรลล่าสวยมากโอเควันนี้มา